มาเบิ่งว่าสิหลายปานใดครับพี่น้อง อาจสิมีตัวใหญ่นำ แน่ ปาด 2-3 โลแล้วป้า เต็มอัญญะคือเก่าปูกระหลายครับพี่น้องเบิ่ง เฮ้ย บรรยายด้วยภาพครับพี่น้อง โอ้บ่เงียบตัวนี้ป้าปื๊ด โอ้ยบ่เงียบเด้อ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคน มื้อนี้กลับมาพ้อกับลุงหงาคือเก่าครับ มาหาอยู่หากิน มื้อนี้มาหาจับปลาขอนครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าครับมื้อนี้ พาป้ามาหา ดักปลาซิวครับพี่น้อง ดักกุ้งดักปลาซิวไว้ครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่าหลังแรกมันสิหมานบ่ มาลุ้นกันครับพี่น้อง ว้าวพอได้ครับพี่น้องพอได้ พอได้อยู่พอได้อยู่ มาเบิ่งครับพี่น้อง อัญญะเลยครับพี่น้องเอ๋ย หลังที่สอง มาเบิ่งว่าสิหลายปานใดครับพี่น้อง อาจสิมีตัวใหญ่นำ แน่ ปาด 2-3 โลเลยป้า เอาบ่ขึ้นบ่ป้าขึ้นบ่ เอาขึ้นเลย ปลาบูตัวนั้น ไอ้สองหลังก็เกือบสิเครื่องคุแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา หาอยู่หากินครับพี่น้อง กุ้งก็เอาปูก็เอาหอยก็เอาเอาเบิด เต็มอัญญะแล้วป้า เต็มอันเนี้ยคือเก่าปูกระหลายครับพี่น้องเบิง เฮ้ย บรรยายด้วยภาพครับพี่น้อง เดี๋ยวล้างกันก็ได้ อันนี้แกะไปแล้ว อ่ะ ว่าก็เขาเย็บอันนั้นดิ กับบรรยากาศยามเช้าหาอยู่หากิน คนอีสานพลัดถิ่นครับพี่น้อง ยกไปกี่หลังแล้วป้า3 หลังเลยครับพี่น้อง ดักไว้5 หลัง มาเบิ้งครับพี่อ่อนนี่คือหอยหลายแท้ เบิ้งครับพี่น้อง จมหลาย พี่จมหลายป่าเดี๋ยวก่อน มันสิ2 โลป่ะตัวนี้ สุดยอดอีหลีอ้าวป้า ทางนี้ไม่ค่อยติด น้ำมันหลาย ฮะ ติดอยู่บ่ เอ้ย ไม่ค่อยมีหรอกยาย ป้า เงียบเงียบ โอ้บ่เงียบตัวนี้ป้าปื๊ด โอ้ยบ่เงียบเด้อ นี่มีหอดปูหอดปลา เบ็ดเจ็ดก็2 โลคือเก้านี่ละป้าเบิ่งส่ง โอ้ฮะ จับ หลายโพดหลายโพดพี่น้องปลาซิว ผลงานวังเสาร์ครับพี่น้อง เกือบสิเต็ม กระป๋องคุสีหมดแล้วพี่น้อง เอาปะยกอึบ10 กิโลนึง20 โลบ่นี่ เบิ่งครับพี่น้อง ปลาซิว
ของกินของนั่น
ปลาซิวล้วนๆครับพี่น้องเห็ดปลาจอมเห็ดปลาส้มหน่อย เนาะป้า สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้ามาพ้อกับลุงหงาใหม่ครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน สวัสดีครับ